สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณแจ็ค117 นะครับผม117_ ด้วยนะครับเป็นฝรั่งเศสสีเหลืองนะครับผม และตรงนี้นะครับคุณอะไรเนี่ยคุณเซลี่นะฮะ เป็นอเมริกาสี น้ำเงินนะครับผม และตรงนี้คุณเลฟนะฮะหรือเลฟเฟ่ไม่แน่ใจนะฮะ ขออนุญาตเรียกว่าเลฟเฟ่แล้วกันนะครับ อ่านตามตัวอักษรนะฮะเป็นอิรักสีฟ้านะครับ สำหรับทีมงานฝั่งซ้ายนะฮะส่วนทีมงานฝั่งขวานะครับ คุณลิลูนะฮะ ใช่ไหมลิลู น่าจะเป็นลิลูนะ อ่ะเป็นอิรักสีเขียวนะฮะส่วนตรงนี้คุณเลิฟบุ๋มนะฮะผู้เล่นชาวไทยของเรานะครับผม โอ้เป็นอิรักสีส้มนะครับ และตรงนี้นะครับคุณMind War นะครับจาก clan FW นะฮะเป็น สหราชอาณาจักรสีม่วงนะครับผมจะเรียกว่าอังกฤษสั้นๆแล้วกันนะ โอเคมีคนบอกนะว่าสีน้ำเงินนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่โอเคดูจากการต่อฐานแล้วก็น่าจะใช่นะฮะ ปกติเนี่ยจะต้องต่อฐานมาเก็บเพชรเก็บพลอยก่อนสิครับแล้วพวกคุณทำอะไรกันเนี้โอ้โห เรียบร้อยเอ้าแล้วฝั่งสีม่วงโอ้โห เอาฐานลักลอบวิ่งเข้ามา ประจำการเข้าพีระมิดเลยนะฮะโอ้โห อ๋อนี่เป็น map Tour of Egypt นะฮะลืมบอก โอ <laughs> เคแล้วยังไงครับจังหวะนี้ ฝั่งสีม่วงใช้ Machine Gun IFV มายิงpower plant เลยนะครับ โรงไฟฟ้าของฝั่งสีเหลืองเลยนะฮะโอ้ อย่างดุเดือดเลยครับผมว่าแตกแน่นอนครับสีเหลืองนี่ ยังไม่น่าจะทันได้สร้างGrand Cannon นะฮะ ดูทรงแล้วตรงนี้โอ้โหคุณสร้าง Guardian Giant ออกมากว่าคุณจะกดให้มัน สั่งตั้งป้อมได้นี่มันนานอยู่นะ สีส้มไหลมาแล้วครับไรโน่นำมาก่อนหนึ่งคันนะครับฝั่งสีฟ้านี่ยังไงครับสีฟ้าผมว่าสีฟ้าต้องแบกเพื่อนทั้งสองคนนี้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะไหวนะ คุณลิฟเฟ่นะฮะ โอ้โห ตรงนี้ว่าไงเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับฝั่งสีฟ้านี่ถึงกับหัวเราะเลยนะ เย่ แล้วยังไงสีเขียว แล้วทีมงานฝั่งขวานี่มีแบบมีแต่คนเป็นการเป็นงานนะฮะฝั่งซ้ายนี่มีแค่สีฟ้านะครับที่พอพึ่งพาได้นะโอ้ แมตช์นี้ก็ดูเอาสนุกสนานนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปจริงจังนะน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับแล้วตอนนี้ฐานสีเหลืองเหลืออยู่แค่นี้นะครับโอ้โห IFV ได้3บ้างเรียบร้อยครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะเอาสีเหลืองไปแล้วนะครับแจ็ค117นะฮะ โอ้โห อย่างไวเลยนะครับสีเขียวมาแจมแล้วนะฮะฝั่งสีน้ำเงินนี่ยังไงก็ไม่ไหวนะครับสีฟ้านี่ โอ้ถ้าผมเป็นสีฟ้าแล้วต้องแบกเพื่อนเยอะขนาดนี้นี่ผมกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ไม่ไหวนะครับไม่ไหว จังหวะนี้มันเยอะเกินไปนะฮะ โอเคแล้วยังไงครับฝั่งสีฟ้าคุณก็ยังจะสู้นะครับผม เจอไปซะขนาดนั้นแต่ตรงนี้มีสีส้มแอบมาแจมนะฮะยิงโรงไฟฟ้าเกือบแตกนะครับ ยังไม่แตกนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงนี่คือมีโอ้โห IFV 3 บั้ง IFV 3 บั้งนี่มันจะยิง จรวดออกมา4ลูกนะฮะแล้วลูกหนึ่งนี่คือ damage เยอะมากนะฮะ แล้วคุณสามารถที่จะใช้คำสั่งกดหยุดแล้วก็กดโจมตีสลับกันไปนะครับแต่ว่าคุณจะต้องคลิกแบบเร็วๆมากนะครับ คลิกแบบนี้ ประมาณนี้เลยนะฮะ <laughs> นั่นแหละครับ มันถึงจะทำการสแปมได้นะฮะ เรียบร้อยครับสีฟ้าไปแล้วนะครับเหลือสีน้ำเงินนะฮะโอ้โห เรียบร้อย สีน้ำเงินก็ไม่รอดนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณไมวอลฝั่งสีม่วงคุณลิลูฝั่งสีเขียวแล้วก็คุณเลิฟบุ๋มฝั่งสีส้มนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ